การเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาได้เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้นับเป็นการเลือกตั้งที่มีผู้มาใช้สิทธิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ และทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ได้รายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ โดยพรรคก้าวไกลมีคะแนนทั้งแบบแบ่งเขตและแบบปาร์ตี้ลิสต์สูงสุดค่ะ ภายใน 13 กรกฎาคม 2566 กกต.จะรับรองผลการเลือกตั้ง และรับรองการเป็นสสครบ 500 คน ก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคม จะเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร และจะมีการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ จากนั้นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคม 2566 จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยกติกาได้มีการระบุเอาไว้ว่าต้องได้เสียงสนับสนุนไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่ง ก็คือไม่น้อยกว่า 376 เสียง โดยเป็นการลงคะแนนเสียงแบบเปิดเผย และช่วงกลางเดือนสิงหาคม 2566 นายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี ทูลเกล้าทูลกระหม่อมรายชื่อคณะรัฐมนตรี และนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนรับตำแหน่ง ดังนั้นอีก 3 เดือนเราถึงจะได้รัฐบาลใหม่อย่างเป็นทางการ ระหว่างที่รอรัฐบาลชุดใหม่นะคะ รัฐบาลชุดปัจจุบันโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะยังคงรักษาการชั่วคราวก่อนค่ะ เนื่องจากรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการเลือกนายก และตั้งคณะรัฐมนตรีเอาไว้ ซึ่งระหว่างนี้รัฐบาลชุดปัจจุบันจะรักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ค่ะ